คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
ร่วมผลิตรายการโดย สวทเพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่14กันยายน2554นะครับ แรม2ค่ำเดือน10ปีเถาะผมปริญญาศรีสุคนอยู่เป็นเพื่อนคุณที่นี่ครับ ท่านอาจารย์สุรพลนาคนรนะครับอยู่ระหว่างเดินทางกลับจากโน่นนะโป่งลึกบางกอยวันนี้มีกิจกรรมที่แก่งกระจานหลายเรื่องด้วยกันนะครับส่วนอาจารย์อาคเนย์ไกรสอนติดสัมมนาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอยู่ที่กรุงเทพนะครับเรื่องดีๆอย่างนี้มีนำมากลับเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังในทุกๆวันนะครับเพราะว่าหลายๆเรื่องหลายๆราวนั้นเป็นเรื่องที่ไปรับทราบกันมานะครับในส่วนของกิจกรรมวันนี้ยังมีอีกมากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้มีเรื่องหลักๆที่เรา เตรียมมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะครับเพื่อให้รับรู้เกี่ยวกับรายละเอียดอยู่ 2-3 เรื่องด้วยกันนะครับในส่วนของ วิทยากรรับเชิญซึ่งเราจะได้ติดต่อสายสัมภาษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องแรกในส่วนของการบริหารภัยพิบัติแห่งชาติจัดที่ ชะอำเพชรบุรีนี่เองนะครับ พรุ่งนี้หรือนี้แล้วนะครับที่จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็ในส่วนที่2เมื่อเช้านี้ก็มีกิจกรรมในเรื่องของเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับจังหวัดเพชรบุรีเขาก็มีจัดกิจกรรมขึ้นที่บริเวณหน้าศาลากลางนะครับก็มีท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับอาจารย์สุมนสุตะวิริยวัฒน์นะฮะมาเป็นประธานแล้วก็มีในส่วนของ ผู้แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับท่านมอบหมายให้ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีเป็น ผู้ที่จะนำกล่าวปฏิญาณตนด้วยนะครับก็มีท่าน ผู้แทนจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับคุณหมอเพชรเลิกแทนสวัสดิ์มาร่วมกับ คุณบุญลาภทิพย์จันทร์นะครับมาเป็นเกียรติให้กับกิจกรรมที่เกิดขึ้นนี้รายละเอียดต้องการให้เกิดอะไรขึ้นเมื่อเช้าดำเนินการอะไรยังไงเดี๋ยวก็คงจะได้คุยกับคุณนิพนธ์คำแถมซึ่งเป็นผู้ประสานงานในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ในช่วงแรกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราพูดคุยกับเรื่องใกล้ตัววันพรุ่งนี้จะเกิดกิจกรรมดีๆขึ้นที่เพชรบุรีนะครับเดี๋ยวจะให้ทางน้องนักศึกษานะครับได้ติดต่อกับท่านผอ.สมโภช สุทธาธิวงศ์นะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีท่านก็มาอำนวยการในการถ่ายทอดเรื่องดีๆอย่างนี้ให้กับคุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันที่โรงแรมฮอลิเดย์อินหรือว่ารีเจนต์ชะอำเดิมนี่แหละครับตอนนี้กิจกรรมนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมกันเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าเรื่องของแผนภัยพิบัติแห่งชาติมันต้องมีการบูรณาการของจริงเกิดขึ้นนะฮะในตอนนี้แต่ว่าพรุ่งนี้ก็เป็นการเตรียมแผนในส่วนของ แนวทางการทำงานที่จะต้องประสานงานกันยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาคประชาชนภาคเอกชนภาคธุรกิจหรือว่าทหารนะฮะตำรวจอสอปพร.
ในส่วนของสื่อมวลชนและอื่นๆนะครับเขาจะต้องมีการประสานงานทำงานกันอย่างไรบ้างพรุ่งนี้ก็เป็นในเรื่องของการ วางแผน แต่ส่วนที่ฝนตกน้ำท่วมก็ว่ากันไปนะครับก็มีการแก้ไขปัญหากันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วและตอนนี้ก็กำลังเร่งช่วยผู้ประสบภัยในหลายจังหวัดนะครับแม้กระทั่งผู้ที่มีดินถล่มโคลนถล่มรวมถึงเมื่อวานนี้ที่มีเรื่องของตึกถล่มเกิดขึ้นมาด้วยก็มีการบูรณาการในการช่วยเหลือกันแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เป็นเรื่องของแผนที่เขาเรียกว่าการบริหารภัยพิบัติแผนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับซึ่ง เราเรียกกันง่ายๆว่า CMEC 11 นะครับจัดขึ้นที่ Holiday Inn ตั้งแต่เช้านะฮะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดต่อท่านผอ.นะฮะที่จะพูดคุยว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้ภาพของกิจกรรมที่ประชาชนคาดหวังนะครับในการเกิดแผนอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย พรุ่งนี้ในส่วนของกลไกต่างๆที่เข้ามาช่วยกันทำงานเนี่ยจะทำให้การแก้ไขปัญหาภัยพิบัติต่างๆมันจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหว สึนามินะฮะซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยในหลายรอบร้อยพันปีนะฮะที่แถบอันดามันรวมถึงเรื่องของอุบัติเหตุแรงๆไฟไหม้รถชนอื่นๆนะฮะจะแก้ไขปัญหากันยังไงดีซึ่งถือว่าเป็นภัยพิบัติที่ มักจะเกิดขึ้นนะฮะแม้จะระวังก็ตามนะครับในส่วนของ เรื่องราวตรงนี้เองนะครับเรื่องของ เหตุที่เกิดขึ้นเมื่อ เรามีปัญหาอะไรต่างๆครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในส่วนของสตินั่นเองในฐานะของประชาชนแต่ว่าในส่วนของกลไกที่ทำงานนะฮะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผอ.สมโภชน์ สุทธาธิวงศ์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมปริญญาครับอยู่ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรครับ
ครับผม สวัสดีครับอาจารย์ปริญญาครับ
สอบถามรายละเอียดของวันพรุ่งนี้นิดหนึ่งทราบว่าเมื่อวันที่14มีการมอบนโยบายอะไรกันไปแล้วใช่ไหมครับพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ครับผม วันพรุ่งนี้นะครับคือ ก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องจากการจัด กิจกรรมที่เขาเรียกกันว่าการฝึกซ้อมการบริหารวิกฤตการณ์ระดับชาตินะครับซึ่งวันนี้ก็เปิด
อืม
ที่โรงแรมรามาการ์เด้นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับที่กรุงเทพโดยท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านโกวิทวัฒนะนะครับท่านมาเป็นประธานเปิดที่กรุงเทพวันนี้นะครับในช่วงตอนสายประมาณ
ครับ
10 นาฬิกาซึ่งช่อง 11 ก็ถ่ายทอดทั่วประเทศไปแล้วนะครับ
ครับ
นั่นคือส่วนหนึ่งในการเริ่มต้น งานตรงนี้ก็คือกิจกรรมหนึ่งที่ทางสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับเป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะ
ครับ
มีคำถามนะครับตั้งขึ้นมาว่าถ้าเกิดเหตุการณ์วิกฤตอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง หน่วยงานต่างๆ
ครับ
จะทำยังไงบ้างจะช่วยเหลือกันยังไงบ้างนะครับนั่นก็เป็นนโยบายหลักวันนี้รับมอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนวันที่
อืม ครับ ครับ
15 วันพรุ่งนี้นะครับ กิจกรรมต่อเนื่องก็คือทั้งหมดก็จะมาจากกิจกรรมที่โรงแรม Holiday Inn ชะอำเพชรบุรีนี่เองนะครับในจังหวัดเพชรบุรีที่
ครับ
คณะทำงานทั้งหมดโดยสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือที่เขาเรียกว่าสมช.นี่แหละจะเป็นเจ้าภาพหลัก
ครับ ครับ
ก็จะมีเจ้าภาพต่างๆเช่นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศกรมประชาสัมพันธ์สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นหลักเลยนะครับโดยเฉพาะกรมประชาสัมพันธ์นี่นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์เมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเช่นในขณะนี้นะครับเรื่องน้ำท่วมเป็นหลัก
ครับ
เราจะทำยังไงหน่วยงานต่างๆจะช่วยเหลือกันยังไง
นั่นสิ อา
บูรณาการแผนกันช่วยกันยังไงเรื่องคนเจ็บทำยังไงเรื่อง ผู้เสียชีวิตทำยังไงเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
ไม่มีอาหารหรืออื่นๆการช่วยเหลือจะเข้าไปถึงพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงและทันท่วงทีอย่างไรนั่นก็คือ
ครับ อืม
สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ในขณะนี้ซึ่งพี่น้องประชาชนในหลายจังหวัดก็กำลังประสบเหตุวิกฤตกันอยู่ในขณะนี้นะครับ
ใช่ครับใช่
แต่การประชุมของเราในครั้งนี้นะครับที่เพชรบุรีที่จะมีขึ้น2วันนะครับก็คือวันที่ 15-16 นี่นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นการ มานั่งประชุมวางแผนกันว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไงกันอย่างที่นำเรียน
ครับ
ท่านผู้ฟังในเบื้องต้นไปแล้วนั่นแหละครับแต่คราวนี้เขาจะมาจำลองเหตุการณ์
ครับ อืม
คือจะไม่ไปจัดกิจกรรมเหมือนคนบาดเจ็บแล้วจะไปช่วยเหลือกันยังไงไม่ใช่อย่างนั้น
อันนี้ซ้อมของโรงบาลทั่วไป
จะเป็น ท้งหมดไปครับแต่คราวนี้จะเป็นการจำลองเหตุการณ์อยู่บนโต๊ะนะครับ
เออั ครับ ครับ
คือจะสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะห้องประชุมใหญ่นะครับแล้วก็จะมานั่งคุยกันพูดคุยกันมอบหมายหน้าที่กันว่าหน่วยงานต่างๆนั้นจะช่วยเหลือกันยังไงกันบ้างนะครับขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าวันพรุ่งนี้นะครับ15
อืม ครับ
กันยายนนี้ในช่วงเช้านะครับ
ครับ
อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะเป็นผู้กล่าวต้อนรับนะครับ
ครับ
ช่วง 9:30 น.ก็จะมีการปาฐกถาพิเศษเรื่องทิศทางนโยบายและการบริหารจัดการภัยพิบัติเชิงรุก
ครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ และก็รองประธานกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติซึ่งท่านก็ทำหน้าที่นี้รับผิดชอบอยู่นะครับ
ครับ
พอช่วงสายขึ้นมาหน่อยนะครับประมาณ 10:45 น.ก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องแนวทางการบูรณาการการ จัดการสาธารณภัยภายใต้แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
ครับ
และแผนปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการในระดับกระทรวงนะครับซึ่งก็จะมีหน่วยงานหลักๆที่อยากจะนำเรียนนะครับว่าที่สำคัญที่จะต้องรับทราบและรับรู้กลไกในการช่วยเหลือตรงนี้กันยังไงบ้างก็มีปภ.หรือว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับกระทรวงสาธารณสุข
อืม ครับ ครับ ครับ
กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและก็กรมประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับกรมประชาสัมพันธ์นี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
นายธีรพงศ์โสรศรีที่ท่านจะมาบรรยายพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการประชาสัมพันธ์และการจัดการข่าวสารในภาวะวิกฤต
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานบูรณาการ เหตุการณ์วิกฤตที่มีอยู่ทั่วประเทศทั้งหมด
ครับ
ของกรมประชาสัมพันธ์ว่าเราจะไปช่วยเสริม
อืม
เรื่องต่างๆเหล่านี้ทางด้านการประชาสัมพันธ์แบบไหนอย่างไรกันบ้าง
จะแจ้งข่าวยังไง อย่างนั้นนะฮะอืมครับ
ครับ ครับ เช่นบางจุดมีสถานีวิทยุเราจะทำเข้าไปช่วยประชาสัมพันธ์วิกฤตตรงนั้นได้ยังไง
ครับ
อาจจะสนับสนุนยังไงบ้าง
ครับ
มีสถานีโทรทัศน์จะช่วยสนับสนุนยังไงกันบ้าง
ครับ
โดยมองข้ามไปถึงหน่วยงานพันธมิตรที่จะต้องเข้ามาช่วยเสริมกำลังเราในการประชาสัมพันธ์เช่น
ครับ
สถานีวิทยุชุมชน หรือเคเบิลทีวี
อืม ครับ
ในพื้นที่ที่จะต้องมาช่วยเสริมด้านการประชาสัมพันธ์ที่กรมประชาสัมพันธ์รับผิดชอบอยู่
ครับ
นั่นก็คือส่วนหนึ่งที่กรมประชาสัมพันธ์จะต้องเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุน
ครับ
นะครับโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรีนี้นะครับก็มี
ครับ
หน่วยงานต่างๆที่ช่วยเหลือทางด้านการประชาสัมพันธ์สนับสนุนอยู่หลายภาคส่วนด้วยกันนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
หน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะอย่างสวทเพชรบุรีที่มีท่านผู้อำนวยการ ที่อยู่ที่นี่เป็นหลักนะครับ
อนุสรณ์ ครับผม ครับ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันแบบนี้นะครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบร่วมกันนี่คือบทบาทของสวทเพชรบุรีที่ทำอยู่ซึ่งเป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานต่างๆเขาอยากจะเห็นนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ
นอกจากนั้นนะครับ หน่วยงานที่สนับสนุนเราอีกหน่วยอื่นเช่น กระทรวงศึกษาธิการหรือว่าโรงเรียน
ครับ
ปริยัติรังสรรค์จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเพราะว่าท่านก็ได้ให้โอกาสทางกรมประชาสัมพันธ์ในการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์มาโดยเฉพาะท่านผอ.ท่านผู้อำนวยการสุพลอนามัยนะครับ
ครับ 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 ครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนปริยัติรังสรรค์จังหวัดเพชรบุรีที่ท่านกรุณา ให้พื้นที่ในการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ซึ่ง
อ๋อครับ
แม้ว่าพื้นที่ตรงนั้นอาจจะมีพื้นที่เล็กนะครับป้ายเราก็ใหญ่เราก็ได้รับความกรุณาจากท่านให้ท่าน
<chuckles>
จะติด
ครับ
แม้กระทั่งติดจาก ผนังของโรงเรียนว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับครับ
ก็คงจะต้อง ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสุพลอนามัยไว้ด้วยเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ
ครับก็คือเป็นความสัมพันธ์ครับผมต่อครับ
นอกจากนั้นนะครับ ขออนุญาตต่ออีกนิดนึงนะครับนอกจากนั้นการประชาสัมพันธ์ของเราต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเข้าใจด้วยว่าการจัดการประชาสัมพันธ์
ครับครับ
ของเรานั้นจะต้องทำอะไรบ้างเช่นการทำงานในวันที่ 15-16 นี้ที่จะมีการประชุมที่เขาเรียกว่าการฝึกซ้อมการบริหารวิกฤตการระดับชาติหรือว่า CMEC นี่แหละครับ
ครับ
CMEC 11 นี่แหละครับ พี่น้องประชาชนจะต้องรับทราบด้วยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วเราจะไปพึ่งใครได้บ้าง
ครับ
เราจะต้องแจ้งใครได้บ้างไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวโคลนถล่ม
ครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนี้พี่น้องประชาชนก็ ควรจะต้องรับทราบด้วยนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นปั๊บเราจะต้องทำยังไงหน่วยงานต่างๆก็จะต้องรู้บทบาทหน้าที่จะต้องทำยังไงกันบ้างนั่นก็คือการเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่าง
ครับ อืม
ท่วงทีทีเดียวนะครับ
ครับ
ส่วนวันที่ 15 หลังจากมีการบรรยายแล้วก็จะมีการบรรยายจากกรมการแพทย์นะครับ
ครับ
จากกองทัพบก จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็มีการบรรยายด้วยรวมทั้ง ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความมั่นคงภายในประเทศท่านก็จะมาให้ความรู้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นนะครับในช่วงบ่ายก็จะมีการระดมแนวคิดชี้แจงแนวทางการทำงานร่วมกันว่าจะทำงานกันแบบไหนลักษณะอย่างไรกันบ้างนะครับ
อืม
แล้วก็ต่อมาถึงวันที่ 16 อีกครั้งหนึ่งนะครับที่โรงแรมฮอลิเดย์อินเหมือนกันคราวนี้ก็จะแบ่งห้องต่างๆออกเป็น เหตุการณ์จำลองเหตุการณ์แล้วก็มีการ นั่งพูดคุยสนทนานะครับแยกกลุ่มฝึกกันถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับ
ครับ อืม
เขาจะจำลองเหตุการณ์ด้านความมั่นคงเช่นเหตุการณ์กระทบกระทั่งตามแนวชายแดนนะครับที่อาจจะยกเป็นกรณีศึกษาขึ้นมาเช่นที่พื้นที่ตามแนวชายแดนทางด้านฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านบางแห่งบางประเทศที่มีปัญหากระทบกระทั่งกัน
ครับ
เขาก็จะจำลองเหตุการณ์นั้นขึ้นมาแล้วก็จะมีคำถามว่าเอ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาหน่วยงานนี้จะช่วยยังไงหน่วย
ครับ
เหตุการณ์นี้ขึ้นมาหน่วยงานนี้จะต้องทำยังไงกันบ้าง
ครับ
นะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่จะต้องได้รับคำตอบ กลับไปหลังจากที่ฝึกอบรมกันทั้ง2วันในการที่เขาเรียกกันว่าการฝึกซ้อม
ครับ
การบริหารวิกฤตการณ์ระดับชาติหรือว่า CMEC 11 ครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งที่
อืม
11 นั่นเองนะครับ
ครับผมซึ่งในคราวนี้เองนะครับในส่วนของภารกิจที่ท่านผอ.เองหรือว่าในส่วนของฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับต้องไป
ครับ
ในกรอบภารกิจยังไงบ้างครับ